มีคำถามถามเข้ามาครับว่าอายุความเรื่องของเงินเดือนเนี่ย และก็ OT เนี่ยถ้าเกิดต้องการฟ้องเนี่ยต้องฟ้องภายในกี่ปี ก็ตามกฎหมายแล้วต้องฟ้องภายใน 2 ปีครับผมก็จะสามารถเรียกได้เต็ม แต่ถ้าเกิดในส่วนที่มันเกิน 2 ปีไปแล้วเนี่ยเราฟ้องเรียกไปก่อน ถ้าเกิดนายจ้างโต้แย้งเรื่องอายุความขึ้นมา อย่างน้อยอายุความภายใน 2 ปีเนี่ยเราได้เต็มอยู่แล้ว ส่วนที่เกิน 2 ปีไปแล้วเราก็จะไม่ได้ครับผม ในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องค่าชดเชย ค่าชดเชยเนี่ยถ้าเกิดนายจ้างไม่จ่ายเนี่ยมีอายุความในการฟ้องร้อง 10 ปีครับผม ดังนั้น ก็แต่ก็อย่าปล่อยให้นานเกินนะครับผมมันจะหาหลักฐานยาก ดังนั้นถ้าเกิดว่านายจ้างไม่จ่ายในส่วนของค่าชดเชยเนี่ยเราสามารถฟ้องศาลได้ภายใน 10 ปีครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมหากท่านใดต้องการปรึกษาคดีต้องการแจ้งข้อความหรือต้องการให้ทนายเนี่ยดำเนินการทางกฎหมายให้หรือฟ้องเรียกร้องในส่วนดังกล่าวให้นะครับผมทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ